นี่คือที่มาของการขาย
แต่สมัยนี้เขาเกี่ยวข้าวตั้งกันนะ เขาไม่เกี่ยวข้าวที่ว่ามันเอ็นนะ ที่ ว้าว นี่นะคะแสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยลมพัดไปทางโน้นนะ ทำให้ต้นข้าว ล้มนะคะล้มเหมือนนาบแถวบ้านป้าแถวบ้านเขาเรียก นาบข้าวนะนาบข้าว อืมนี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะย่าชิได้ปล่อยน้ำ จับปลาเหรอ ฮะ เมื่อคืนฝนตกแล้วมันไม่นั่นเหรอ หรือต้นอะไรลำยงลำไยเหรอ นี่ปล่อยน้ำนะพี่ ว้านี่นะคะ ข้าวข้าวปลายข้าวมันเหลืองแล้วนี่นะย่า โอ้ เหลืองแล้วนะคะข้าวอ้าว เฮ้ย มายังไงนี่เจ้าเนี่ยฮะ หืม อืม เมื่อคืนเสียงเจ้าเอาหนูหรือเอาอะไรหรือ หมามันมาขบเจ้า นี่นะคะสิ เมื่อคืนนี้ ลมมาแรงทำให้ข้าวงวยนะ ล้ม ล้ม ก็ไม่เกินเดือนเนาะ เราได้เกี่ยว ข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตำน้ำพริกกะปิกินนะคะสิ เราจะเก็บกระถิน อืม ตำน้ำพริกกะปิ นี่ค่ะ ว้าวว้าวเนี่ย อืม นี่ค่ะ ว้าวน้ำไหลอย่างแรงเลยนะคะจี เราปล่อยน้ำ ออก แล้วก็เกี่ยวข้าวพอดีเลยนะคะจี เพราะว่าข้าวมัน นี่นะงวยแล้วนะคะเหลืองแล้ว นี่ค่ะน้ำไหลแรงมากเลยนะคะพี่ น้ำใสมากนะคะพี่ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำนะเราก็จะเกี่ยวข้าว ที่มันมีน้ำนะคะพี่ น้ำก็จะไหลเข้าไปในสระนะคะในสระเต็มก็จะไหลออกไปนอกสระ ไหลไปนู่นคลองไส้ไก่นะคะพี่ คลองไส้ไก่ก็จะไปนู่นบึงบัวนะคะพี่ไปบึงบัวก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ เสียงน้ำไหลดังมาก นี่นะคะ จากฝนตกนิดเดียวนะคะเราต้องปล่อยน้ำเลยนะคะพี่ ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำโห ได้เกี่ยวข้าวน้ำกันแน่ นี่นะว้า นี่นะคะ งวยงวยงวย นี่นะคะ โอ้ นี่แหละป้าท้ายบ้านเรียกว่าข้าวงวยนะ มันงวยคือว่างวยแบบไหน ถ้ามันไม่งวยนะมันก็จะตั้งแบบนี้นะคะดีนี่ ตั้งแบบนี้นะคะตั้งอันนี้คือว่ามันงวยแล้วนะมันมีน้ำหนักข้าวแล้ว ถ้างวยปุ๊บ มันก็จะเริ่มแก่แบบนี้นะคะดีนี่นี่เริ่มแก่แล้วนะ เริ่มแก่ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็ ตำข้าวเม่าได้แล้วนะถ้าเป็นข้าวเหนียว นะคะสีตำข้าวเม่าได้แล้ว สี ได้ยินนะเสียงน้ำตกเลยนะคะไอ้สี นี่นะคะนี่ ฝนตกนะคะไอ้สีฝนตกลมแรงนะคะทำให้อ่า ข้าวเราล้มนะคะธรรมดาข้าวเราจะไม่ล้มนะ ดูสิ ล้มปะคะนาเต็มเลยนะคะไอ้สี นี่นะคะ นี่นะคะข้าวมันล้ม ปีนี้ก็ได้อ่าจะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะปีเนาะ ไม่รู้ว่าป้าที่บ้านกลับบ้านกว่าจะได้มาเขาเกี่ยวข้าวหมดเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะ <laughs> ปีที่แล้วเรากลับบ้านเนาะเรา ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวนะคะปีกลับมาเขาเกี่ยวมาแล้วข้าวแบบเนี้ย เกี่ยวสองวันเสร็จนะคะปีนี้ ปีที่แล้วป้าที่บ้านก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวกับเขานะ เกี่ยวหมดข้าวเหลืองเต็มทุ่งหมดแล้วนะคะปีนี้ โอ้จากข้าวเออมันมันไม่ล้มนะคะ มันล้มหมดแล้วนะคะปีโอ้โห ดูนะ ดูนะคะมันล้ม พาดคะนานะคะ เมื่อคืนนี้ฝน ฝนฝนก็เยอะลมก็เยอะลมก็แรง ลมแรงมาก ก็กลายให้เข้าเนี่ยจากตั้งๆนะ กลายมาเป็นแบบนี้นะคะทำให้เราเกี่ยวยากเข้าไปอีกนะ นี่นะคะลมไปทางบ้านยาชิ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ยัง เมื่อวานนี้ยังตั้งอยู่เลยนะคะสีนี่นะ นี่นะคะ ข้าวล้มหมดแล้วลมแรงข้าวล้ม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ